หรือ iPhone 15 จะมี 5 รุ่น โดยวางจำหน่ายรุ่น Ultra ไว้เหนือ iPhone 15 Pro Max iPhone 15 สรุปข้อมูลทุกรุ่นได้อะไรใหม่ ราคาเท่าไหร่ เปิดตัววันไหน รู้ก่อนเปิดตัว 12 กันยายน 2023 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือ iPhone 15 จะมี 5 รุ่น โดยวางจำหน่ายรุ่น Ultra ไว้เหนือ iPhone 15 Pro Max ล่าสุดมีเบาะแสว่า iPhone 15 Ultra อาจไม่ใช่รุ่นเดียวกับ iPhone 15 Pro Max แต่จะเป็นอีกทางเลือกที่ราคาแพงกว่า ตามรายงานของ Margin Blue Margin Blue แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ พบว่าผู้ผลิตเคสบางรายในประเทศจีน วางจำหน่ายเคสสำหรับ iPhone 15 Ultra และ iPhone 15 Pro แยกกันอย่างชัดเจน หมายความว่าถ้าสิ่งที่ผู้ผลิตเคสได้ยินมาเป็นเรื่องจริง iPhone รุ่นใหม่ในปีนี้อาจมีถึง 5 รุ่นได้แก่ iPhone 15 iPhone 15 Plus iPhone 15 Pro iPhone 15 Pro Max และ iPhone 15 Ultra Majin Buu เชื่อว่า iPhone 15 Pro Max จะได้รับแรม 6 GB มีที่เก็บข้อมูลสูงสุด1 TB ส่วน iPhone 15 Ultra มาพร้อมแรม 8 GB ที่เก็บข้อมูลสูงสุด2 TB และมีฟีเจอร์กล้องที่เหนือกว่า ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ iPhone 15 สรุปข้อมูลทุกรุ่นได้อะไรใหม่ ราคาเท่าไหร่ เปิดตัววันไหน รู้ก่อนเปิดตัว 12 กันยายน 2023 เวลาเดินผ่านไปไวเหมือนโกหก เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2023 Apple ก็ได้เตรียมจัดงาน Apple Event 2023 เพื่อเปิดตัวมือถือที่ทุกคนรอคอยอย่าง iPhone 15 iPhone 15 Plus iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ซึ่งในรอบนี้มีไฮไลท์เด็ดอยู่ที่การปิดตำนานพอร์ต Lightning และเปลี่ยนมาใช้ USB-C แล้ว ส่วนจะมีอะไรอัปเกรดอีกบ้าง เราได้รวบรวมข่าวหลุดทั้งหมดเอาไว้แล้ว ปรับดีไซน์กระจกด้านหลังได้จอ Dynamic Island ทุกรุ่น iPhone 15 และ iPhone 15 Plus โดยรวมแล้วจะมีดีไซน์คล้ายกับรุ่นก่อนเกือบ 90% แต่จะเปลี่ยนกระจกหลังเป็นกระจกแบบด้านเหมือนในรุ่น Pro ส่วนหน้าจอแสดงผลยังคาดว่าจะมาในสเปคเดิม แต่ก็มีบางแหล่งข่าวระบุว่า iPhone 15 อาจมาในขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นนิดหน่อยจาก 6.1 นิ้วเป็น 6.2 นิ้ว ที่เด็ดของรุ่นเริ่มต้นอยู่รอยบากของหน้าจอที่ในรอบนี้เปลี่ยนเป็นจอแบบเจาะรู Dynamic Island เหมือนกันหมดทุกรุ่นแล้ว และจะมาพร้อมกับชิปไดรเวอร์จอ OLED ที่ขนาดเล็กลงและประหยัดพลังงานมากขึ้น แต่ยังคงรองรับ Refresh Rate ที่ระดับมาตรฐาน 60 Hz เหมือนเดิม ยกเครื่องกล้องใหม่ ใช้เซ็นเซอร์ 48 MP ตัวเดียวกับ iPhone 14 Pro หลังจากที่ติดอยู่กับกล้อง 12 ล้านพิกเซลมานานหลายรุ่นติดต่อกัน iPhone 15 และ iPhone 15 Plus เตรียมอัปเดตกล้องครั้งใหญ่ ใช้เซ็นเซอร์ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เทียบเท่ากับ iPhone 14 Pro Series แต่จะมาในขนาดเซ็นเซอร์ที่เล็กกว่ากันนิดหน่อย และถึงแม้ว่าจะได้กล้องความละเอียดเท่ากัน แต่ฟีเจอร์อย่าง ProRes และ ProRAW ยังคงสงวนไว้ให้เฉพาะรุ่น Pro เท่านั้น ได้ชิป Apple A16 เหมือน iPhone 14 Pro ด้านประสิทธิภาพนั้น iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จะมาพร้อมกับชิปเก่าที่เปิดตัวมาพร้อมกับ iPhone 14 Pro เมื่อปีก่อนอย่าง Apple A16 Bionic ซึ่งณในปี 2023 ประสิทธิภาพยังคงทรงพลังเป็นอันดับต้นๆของชิปเซ็ตมือถือ ส่วนแรมยังคงให้มาที่ 6 GB และความจุก็อาจเริ่มต้นที่ 128 GB เท่าเดิม คาดการณ์รุ่นความจุ iPhone 15 iPhone 15 Plus 128 GB 256 GB 512 GB เปลี่ยนพอร์ตชาร์จเป็น USB 2.0 ในรอบนี้เตรียมบอกลา Lightning อย่างเป็นทางการ เพราะ iPhone 15 ทุกรุ่นที่จะเปิดตัวในปีนี้ เตรียมไปใช้พอร์ต USB-C ทั้งหมด แต่น่าเสียดายที่ซีรีส์มาตรฐานทั้ง 2 รุ่นจะรองรับเพียง USB 2.0 ซึ่งมีข้อจำกัดด้านการถ่ายโอนข้อมูลที่ 480 เมกะบิตต่อวินาที เทียบเท่ากับพอร์ต Lightning เป๊ะๆ แต่ทั้งนี้ถึงได้ USB-C ไปก็อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะ Apple คาดว่าจะมีลูกตุกติก เพราะมีข่าวว่าสาย USB-C ของ iPhone 15 ทุกรุ่น จะฝังชิป MFI Made for iPhone ลงไปในสายชาร์จ หากใช้สายชาร์จอื่นที่ไม่มีชิป MFI อาจโดนจำกัดความเร็วในการชาร์จ หรืออาจจำกัดความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลก็เป็นได้ อัปเกรดแบตเตอรี่ใหม่ เยอะจุใจเกือบ 5,000 มิลลิแอมป์หากใครที่รู้สึกว่าแบตเตอรี่รุ่นก่อนๆยังไม่พอใช้งาน Apple ได้เตรียมเพิ่มความจุแบตเตอรี่ให้เยอะขึ้นกว่าเดิมทุกรุ่น รองรับการใช้งานที่ยาวนานกว่าเดิม โดย iPhone 15 จะได้อัปเกรดเยอะที่สุด 18% จาก 3,279 มิลลิแอมป์เป็น 3,877 มิลลิแอมป์ส่วน iPhone 15 Plus จะได้อัปเกรดความจุสูงสุดถึง 4,912 มิลลิแอมป์เลยทีเดียว สีที่คาดว่าจะมีใน iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ณ ตอนนี้สีของ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ยังไม่มีข้อมูลที่นิ่งพอที่จะสรุปได้ แต่ข้อมูลชุดล่าสุดเผยว่าเครื่องจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีได้แก่ สีดำ Black สีเขียว Green สีฟ้า Blue สีเหลือง Yellow และสีชมพู Pink และมีหนึ่งสีที่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะมีหรือไม่ คือสีส้ม Coral ที่มาในโทนคล้ายๆกับตอน iPhone XR โดยทุกๆสีจะมาพร้อมกับสายชาร์จแบบถักยาว 1.6 เมตร และได้สีตามตัวเครื่องแถมมาให้ในกล่องด้วย สรุปสเปค iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ก่อนเปิดตัวได้อะไรใหม่บ้าง ปรับดีไซน์นิดหน่อยแต่ใช้วัสดุไทเทเนียมหรูหราทนทานกว่าเดิม iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max คาดว่าจะมีการปรับดีไซน์ฝาหลังให้มีความโค้งมนมากขึ้น จากที่รุ่นเดิมเป็นกระจกที่เรียบเสมอไปกับขอบเฟรมตัวเครื่องแทบทั้งหมด ส่วนเฟรมของตัวเครื่องในรุ่นนี้คาดว่าจะเปลี่ยนไปใช้วัสดุไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบากว่า แข็งแรงกว่า และแพงกว่า และจะมีการขัดเป็นพื้นผิวด้าน ซึ่งต่างจากรุ่นก่อนที่มีพื้นผิวแบบเงางามทำให้ติดลายนิ้วมือยากกว่าในรุ่นก่อน อัปเกรดหน้าจอใหม่ขอบจอหนาที่สุดในวงการ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลที่มีความคมตามมุมเล็กน้อย ซึ่งถือเป็นการกลับไปใช้ดีไซน์จอแบบ iPhone 11 Pro Series อีกครั้ง แต่ที่พิเศษมากกว่าในรอบนี้คือ ในรุ่นนี้จะดีไซน์ขอบจอแสดงผลออกมาได้บางที่สุดในวงการ มีขนาดเพียงแค่ 1.55 มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วน panel จอคาดว่าจะใช้ LTPO Super Retina XDR OLED 1-120 Hz เหมือนเดิม แต่จะมาพร้อมกับชิป driver ที่มีขนาดเล็กลง และกินไฟน้อยลงกว่าเดิมจาก 40 nmHV เหลือเพียง 28 nmHV ซึ่งจะทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ใช้งานได้นานขึ้น ไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่หมดกลางทาง ตัดปุ่ม mute เพิ่มปุ่ม Action Button ที่เข้ามาแทนที่ปุ่ม mute ที่ใช้เป็นสวิตช์ปิดเสียง โดยปุ่มที่ว่านี้จะสามารถตั้งค่าคำสั่งได้ตามที่เราต้องการ จะใช้เพื่อเปิดโหมดสั่น เปิดไฟฉาย หรือเปิดโหมดห้ามรบกวน ทำได้เหมือนกับ Apple Watch Ultra ส่วนเพิ่มลดเสียงยังคงใช้แบบกด Mechanical เหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนไปใช้ปุ่ม Haptic Touch ใช้การสั่นเพื่อจำลองแรงกด เพราะเจอปัญหาทางด้านเทคนิคจนต้องตัดสินใจล้มแผนไป ใช้ชิปใหม่ล่าสุด Apple A17 Bionic แรงกว่าเดิม กลายเป็นธรรมเนียมของ Apple ไปแล้วที่ทำให้ iPhone Pro Series ได้ชิปเทคโนโลยีใหม่กว่าซีรีส์ธรรมดา และในรอบนี้ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ก็จะมาพร้อมกับชิป Apple A17 Bionic ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตรของ TSMC ภายในชิปประกอบไปด้วย CPU 6 core บวก GPU 6 core เยอะกว่า A16 Bionic ที่ให้ GPU มาเพียง 5 ตัวเท่านั้น และคาดว่าจะทำความเร็วได้ดีกว่ารุ่นเดิม 10-15% และด้วยอานิสงส์ของสถาปัตยกรรมขนาด 3 นาโนเมตรทำให้จัดการพลังงานได้ดีกว่าเดิมถึง 30% ด้วย อาจมาพร้อมรุ่นความจุขนาดยักษ์ 2 เทราไบต์ ด้านรุ่นความจุนั้น ใครที่คิดว่า 128 GB ไม่พอใช้ อาจได้ฟังข่าวดี เพราะ Apple เตรียมตัดรุ่นความจุ 128 GB ออกจาก iPhone 15 ทุกรุ่นในซีรีส์ โดยจะเปลี่ยนรุ่นเริ่มต้นให้เริ่มต้นที่ความจุ 256 GB แทน ซึ่งใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max มาพร้อมกับรุ่นความจุสูงสุดถึง 2 TB ให้เลือกเพิ่มเติมด้วย โดยรุ่นความจุที่น่าจะมีให้เลือกคือ 256 GB 512 GB 1 TB 2 TB ส่วนด้านแรมนั้น ตอนนี้ข้อมูลยังแตกไป 2 ฝั่ง ฝั่งนักวิเคราะห์จาก TrendForce ได้ออกมาบอกว่าทั้ง 2 รุ่นท็อปจะอัปเกรดแรมเป็น8 GB แต่มีบางแหล่งข่าวบอกว่าจะมากับแรม6 GB เหมือนเดิม ได้พอร์ต USB-C Thunderbolt 4 ถ่ายโอนข้อมูลเร็วสุดในวงการ ในเมื่อซีรีส์ธรรมดาได้พอร์ต USB 2.0 ธรรมดาธรรมดาไป iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ต้องยกระดับไปอีกขั้น โดยคาดว่าทั้ง 2 รุ่นท็อปจะได้ใช้พอร์ต Thunderbolt 4 เพราะมีภาพหลุดอะไหล่แผงวงจรพอร์ตชาร์จของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ที่ใช้ชิป Retimer สำหรับเพิ่มความเสถียรในการส่งข้อมูลแบนด์วิดต์สูงๆ ซึ่งหากเปิดตัวมาตามนี้จริง เรียกได้ว่าจะมาพร้อมกับพอร์ตที่รองรับการรับส่งข้อมูลที่เร็วที่สุดในวงการ สูงสุดถึง 40 จิกะบิตต่อวินาที แบตเตอรี่อึดขึ้นชาร์จเร็วขึ้น แบตเตอรี่ใน iPhone 15 Pro คาดว่าจะมากับความจุที่เยอะกว่าเดิมถึง 14%จากเดิม 3,200 มิลลิแอมป์เพิ่มเป็น 3,650 มิลลิแอมป์ส่วนในรุ่นท็อปอย่าง iPhone 15 Pro Max จะได้เพิ่มขึ้นมาราวๆ 12%จากเดิม 4,323 มิลลิแอมป์เพิ่มเป็น 4,852 มิลลิแอมป์และเมื่อรวมพลังกับชิปใหม่ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นแล้ว น่าจะทำให้ใช้งานได้เต็มวันแบบสบายๆ และถ้าใครต้องการใช้งานหนักๆ แล้วรู้สึกว่าชาร์จไวที่ Apple ให้มาในรุ่นก่อนราว 27 วัตต์ มันช้าไป ในรุ่นนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 35 วัตต์สำหรับการชาร์จผ่านสาย ทำให้แวะชาร์จระหว่างวันได้เร็วขึ้นนิดหน่อย นอกจากนี้ยังได้อัปเกรดเทคโนโลยีการชาร์จไร้สายเป็นแบบ Qi2 รองรับกำลังไฟสูงสุดที่ 15 วัตต์ ไม่ต้องใช้ที่ชาร์จ MagSafe ก็ชาร์จได้เต็มสปีดแล้ว iPhone 15 Pro Max ยกเครื่องกล้องใหม่ ซูมไกล 6 เท่า รอบนี้ Apple ได้เตรียมสร้างความแตกต่างระหว่าง iPhone 15 Pro Series ทั้ง 2 รุ่น โดยการเพิ่มกล้อง Periscope ซูมใกล้ถึง 6 เท่าเฉพาะ iPhone 15 Pro Max เท่านั้น นอกจากนี้ยังคาดว่าจะได้เปลี่ยนแปลงเซ็นเซอร์กล้องหลักใหม่เป็น Sony IMX 903 ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเกือบ 1 นิ้ว ส่วน iPhone 15 Pro คาดว่าจะได้กล้องชุดเดิม เพราะมีข้อจำกัดด้านพื้นที่ ซึ่งข้อแตกต่างตรงนี้อาจทำให้ iPhone 15 Pro Max เปลี่ยนเป็น iPhone 15 Ultra เพื่อแตกลายสินค้าใหม่ก็ได้ สีที่คาดว่าจะมีใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max iPhone 15 Pro Series ทั้ง 2 รุ่นคาดว่าจะมาพร้อมกับตัวเลือกทั้งหมด 4 สี และมาพร้อมสาย USB-C แบบถักตามสีตัวเครื่องแถมมาให้เลยในกล่อง โดยจะมีทั้งสีดำ Space Black สีเงิน Silver สีเทา Titan Grey และสีน้ำเงินเข้ม Dark Blue ที่คล้ายๆกับตอนเปิดตัว iPhone 12 Series ด้วย แต่มีบางข่าวลือว่าอาจจะมาพร้อมกับสีแดงเบอร์กันดี้ด้วย คาดการราคาและรุ่นความจุ iPhone 15 ทุกรุ่น มีข่าวมาอยู่เรื่อยเรื่อง iPhone 15 ทุกรุ่นจะปรับขึ้นราคา เพราะในปีนี้เงินสกุลดอลลาร์ค่อนข้างอ่อนค่า อีกทั้งยังเจอปัญหาอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐที่สูงขึ้นเกินค่าเฉลี่ยทำให้ Apple ต้องตัดสินใจขึ้นราคา iPhone รุ่นใหม่ในบ้านเกิดประมาณ 3,500 บาทถึง 7,000 บาท หลังพยุงราคาเปิดตัวรุ่น Top Pro Series ไว้ที่ 999 เหรียญประมาณ 30,500 บาทมาตั้งแต่ปี 2017 ส่วนในไทยเองคาดว่าจะไม่ได้รับผลกระทบ เพราะหากยังจำกันได้ iPhone 14 รวมถึงสินค้าอื่นๆ นอกเหนือจากมือถือ ก็เพิ่งปรับราคาขึ้นเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว หลังจากภาวะเงินเฟ้อและเงินบาทอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ แต่สำหรับราคารุ่น Pro Series อาจสูงขึ้นกว่าเดิม 4,000 บาท เพราะได้ทำการตัดรุ่นความจุเริ่มต้น 128 GB ออกไป ส่วนรุ่นท็อปสุดอย่าง2 TB ราคาอาจทะยานแตะ 70,000 บาทก็เป็นได้ คาดการราคาเปิดตัวและความจุ iPhone ทุกรุ่นในไทย iPhone 15 128 GB 32,900 บาท 256 GB ราคา 36,900 บาท 512 GB 45,900 บาท iPhone 15 Plus 128 GB ราคา 37,900 บาท 256 GB ราคา 41,900 บาท 512 GB ราคา 50,900 บาท iPhone 15 Pro 256 GB 45,900 บาท 256 GB ราคา 54,900 บาท 1 TB ราคา 63,900 บาท 2 TB ราคา 72,900 บาท iPhone 15 Pro Max 256 GB ราคา 48,900 บาท 512 GB 57,900 บาท 1 TB 66,900 บาท 2 TB 75,900 บาท ตารางความจุแบตเตอรี่ iPhone 13 14 และ 15 ทุกรุ่น iPhone 13 Series iPhone 13 3,227 มิลลิแอมป์ iPhone 13 mini 2,406 มิลลิแอมป์ iPhone 13 Pro 3,095 มิลลิแอมป์ iPhone 13 Pro Max 4,352 มิลลิแอมป์ iPhone 14 Series iPhone 14 3,279 มิลลิแอมป์ iPhone 14 Plus 4,325 มิลลิแอมป์ iPhone 14 Pro 3,200 มิลลิแอมป์ iPhone 14 Pro Max 4,323 มิลลิแอมป์ iPhone 15 Series ยังไม่คอนเฟิร์ม iPhone 15 3,877 มิลลิแอมป์ iPhone 15 Plus 4,912 มิลลิแอมป์ iPhone 15 Pro 3,650 มิลลิแอมป์ iPhone 15 Pro Max 4,852 มิลลิแอมป์ iPhone 15 เปิดตัววันไหน Apple Event 2023 ที่จะเป็นงานเปิดตัว iPhone 15 นั้น จะจัดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 กันยายน 2023 เวลา 10 โมงเช้าตามเวลาแปซิฟิก ซึ่งในไทยจะตรงกับคืนวันที่ 12 ย่างเข้าวันที่ 13 กันยายนเวลาเที่ยงคืน ส่วนวันวางจำหน่าย iPhone 15 คาดว่าจะเปิดให้ประเทศที่จัดอยู่ใน tier แรก ซึ่งเป็นกลุ่มที่ประเทศไทยอยู่ในรอบที่แล้ว ได้สั่งจองตัวเครื่องกันภายในวันที่ 15 กันยายน หลังจากนั้นจะเริ่มวางขายจริง ภายในวันที่ 22 กันยายน แต่ iPhone 15 Pro Max คาดว่าจะจัดส่งและวางจำหน่ายช้ากว่าเดิม 3-4 สัปดาห์ เป็นในช่วงวันที่ 16-13 ตุลาแทน เพราะ Sony และ LG ติดปัญหาด้านการผลิตอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ นั่นเอง ที่มา m a c l u m e r และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ